ครับวันนี้ถือว่าสังสรรค์วันครู สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเป็นปีดีนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นปีดีเป็นปีที่ทุกๆท่านนะครับอย่างที่ท่านประธานได้กล่าวเมื่อเช้านี้นะครับเขตห้าของเราไม่ใช่เขตธรรมดาแล้วเป็นเขตระดับประเทศแล้วครับชั้นนำระดับประเทศแล้วนะครับวันนี้งานสังสรรค์ยิ่งใหญ่ครับท่านขออนุญาตได้กราบเรียนครับของขวัญข้างหน้านี่คือของขวัญที่จะแจกให้ท่าน ส่วนหนึ่งได้จากอะไรการจัดกายกรรมนะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม มีอยู่แปดชิ้นครับ นอกนั้นเป็นรางวัลเล็กหมดนะครับนอกนั้นเป็นรางวัลเล็กทั้งหมดเลย นะครับท่านเขียนได้คนละหนึ่งชื่อนะครับคนละหนึ่งชื่อ นะครับคนละหนึ่งชื่อเท่านั้น แต่ว่าสามารถจะจับฉลากได้สองครั้งนะครับครั้งแรกรางวัลทั่วไปรางวัลใหญ่คือทีวีสีครับทีวีสีตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับเครื่องดูดฝุ่นแปดชิ้นครับอันนี้ทุกท่าน มีสิทธิ์ได้รางวัลครับท่านท่านโชคดีท่านอาจจะได้สองรางวัลกลับไป ทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับท่านสอนอก็ได้ท่านสอนอก็มีสิทธิ์ ท่านผู้อาวุโสก็มีสิทธิ์นะครับคุณพ่อพิชาผอ.ธนงศักดิ์ จัดกายกรรมเนี่ยเอามาที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับไม่เคยเลยครับครูเรายังดื่มเหล้ารีเจนซี่ในงานเลี้ยงเนี่ยเป็นครั้งแรกครับประวัติศาสตร์
เมื่อภาคเช้านี่ผอ.วัฒนารายงานผมว่า มีครูมาร่วมงานแปดร้อยคน แต่พอมาเมื่อกี้บอกว่าเก้าร้อยแสดงว่ารออยู่ที่นี่หนึ่งร้อยใช่ไหม อ๋อเตรียมงานเตรียมงานนะครับคือภาคเช้านี่เรารำลึกถึงบูรพาจารย์กัน เราพูดถึงในสิ่งที่เราควรพูด คิดในสิ่งที่ครูควรจะทำ ภาคบ่ายนี่เป็นงานสังสรรค์ของครู เพราะฉะนั้นใครที่ร่วมงานสังสรรค์ที่นี่ถือว่าเมาแบบครูกินแบบครู แต่ยังไงครับครูครับ ยังไงวันนี้ที่บ้านรออยู่ อย่าให้วันครูแล้วพ่อหายไปแม่หายไป อย่าให้ครูมีความสุขกับงานสังสรรค์เต็มที่ ขออนุญาตออกตัวนิดหนึ่งครับ ผมมีเล็กๆน้อยๆที่มอบกับคุณพ่อครูแม่ครูไปแล้วก็มีเหลือส่วนหนึ่งมาสมทบที่นี่ เป็นนาฬิกาครับ นาฬิกาที่ยังไม่ได้ใส่แบตเตอรี่ ยังไม่มีถ่าน แต่นาฬิกามันเป็นปรัชญาของชีวิต ถึงแม้ว่าจะไม่ใส่ถ่านมันก็ยังบอกเวลาตรงได้วันละสองครั้ง จริงไหมครับ อย่างน้อยวันละสองครั้งนาฬิกาถึงแม้จะไม่ใส่ถ่านเลยมันก็บอกได้ตรง มันก็เช่นเดียวกับเราที่เป็นครูครับ ยังไงนี่เอานาฬิกาเป็นตัวอย่างว่าอย่างน้อยเนี่ยไม่มีถ่านก็ยังใส่ได้เออบอกเวลาได้ตรงวันละสองครั้ง ผมขอให้ครูของผมทุกคนที่อำเภอหนองเรือที่อยู่ที่นี่ มีความสุขกับงานสังสรรค์วันครู และหลังจากนี้เป็นต้นไป เราจะร่วมเดินไปสู่เป้าหมายด้วยกันขอเปิดงานณบัดนี้สวัสดีครับ
ท่านประธานครับมีรางวัลที่จะมอบให้ครับขอเชิญรางวัลครับจับเลยเดี๋ยวนี้เลยเอานาฬิกาก่อนนาฬิกาเออนี่ของดีของแท้ต้องมาจากนครศรีธรรมราชครับนครศรีธรรมราชนะครับนี่ปลูกเสกแล้วนะครับพี่น้องครับปลูกเสกแล้วนะครับมาเอาเชิญรางวัลสาวๆของเรามา จับไว้นะครับเอ่อถ้านับหนึ่งสองสามไม่อยู่หมดสิทธิ์นะครับ วิรยุทธ์หนึ่งวิรยุทธ์สองวิรยุทธ์สามไม่อยู่ไม่มีโอกาสนะครับเรียนเชิญท่านจับสามสิบรางวัลครับดู จำไว้นะครับเดี๋ยวจะจับเดี๋ยวนี้เลยครับอ้าว ท่านแรกครับ เอาจับเลยครับจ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 ับเอา อ่านะครับอ่านนะครับ
โอ้นางกรุงเทพเที่ยวหางานทาง ตากแดด ที่คนทำ หางานรับจ้างก็แค่น้อยเป็นเพราะความจนยากเข็ญใจ หวังเก็บเงินไป แต่งกับเธอ ขอพี่ก่อนขอวอนเธอน้อง อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะเออ ที่รักนวลอยากหวนคืนคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเธอ วันที่พี่เพ้อคิดถึงอย่างแรง
ดรท่านอยู่อยู่ตอนนี้นำทีมมาเอง น้องมุกเขียนครับ ใครกินลาวาครับใครกินลาวาหนึ่ง ชูมือชูมือโอ้โหทำไรครับถูกต้อง หัวหน้าจระเข้น้องแปนครับเตรียมตัว พิสมัยแพงบุภาครับ ที่สมัยแพงบุผา หนึ่งที่สมัยนั้นโอมาครับโอผู้สมประจำการครับเนี่ยอดีตศึกษาธิการจังหวัด อำเภอหนองเรือนะครับนายครับเนี่ยผู้ที่เป็นแกนนำสำคัญที่สุดครับสาพระกรนครแก้ว ทางไก่ย่างรถหน่อยนะครับว่าผมไปกินนะครับ ต่อไปครับโอ้น้องเรือวิทยาครับคุณครูศักดิ์ศรีเกษมปัญญายาว ท่านประธานเขตกับท่านประธานศูนย์จับห้ารางวัลครับห้ารางวัลห้ารางวัลครับ
รุ่น มีหม้อหุงข้าวแบบชนิดออโต้อยู่ใช่ไหม
มีครับนี่รุ่นนี้
แต่อันนี้แบบใช้มืออ่า
ครับใช้มือรุ่นแมนนวล
อ่ะ
จับเอาท่านอ่านครับสองท่านเนี่ย
อ้าว ท่านรองนพชาติวรวัฒน์ครับ
โอ้ยนี่ของแท้ วันธรรมชาติครับเออนี่คนขยันอารมณ์ชาติมารับของจากประธานศูนย์เออนี่ พ่อของข้าวรุ่นแมนนวลนพชาติเอาเอานี่รุ่นใหญ่เลย
ท่านประธานศูนย์มอบเลย
พี่พี่น้องเยอะพี่น้องเยอะรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
คนที่สองรางวัลที่สองครับเป็นนางสาวสองร้อย
สองสองเอาเอาเอาจับเวลาครับป๋า
เครื่องแกะสลักไม้ ไม้ช้างนะครับเครื่องแกะสลักสาม
อันเดียวอันเดียวเอออันช้าง
อันเดียวครับอันเดียวครับ
อีเห็นแฟนโชคดีได้แจกคน
อ่าฟ้า ฟ้าเหลืองอยู่น้องแดงอ่าเอาอีกทีหนึ่งเออ
คนที่นายมาแล้วบนเวทีครับเนี่ย
เออ ไม่เดินลงไปด้วยเดินลงไป
จับต่อไหมจะจับต่อ เอาประกาศแล้วไม่เอา
เอารับ
มันเล็กไป
ให้นายรับก่อนแล้วจะแจกต่อนะ
นายขอจะประกาศนะครับ คนที่โชคดีนะครับได้กับนายประกาศต่อหน่อย
พักกรขันรักษาบ้านหนองไผ่
โอ้ย
อยู่ครับอยู่ครับ
บ้านน้องไผ่โชคดีที่สุดเนี่ย
นายมอบเลยครับด้านล่างนะครับ
นี่นะครับคนที่
หมดแล้วยัง
ยังครับ
ว่ากันโอ้
ลือใช้ทั้งวันครับเนี่ย
รู้วันใด แสงไฟกลางป่า จะกลับมาเมื่อนานา เข้าเติมปัญญาคงมั่น สัปดาห์หน้านี้ เพราะที่สุขสารพัน เขาอยู่ดังคือสร้างสรรค์ สงครามฟันครูผู้ให้ จากแสง ระหว่างยอดดอย ส่องประกายใหญ่ลอยความรู้เรื่องลอยน้อยใหญ่ แต่ครูคนใจ ผู้คอยสร้างสรรค์จากใจ และก็นำแย้มใจ มาได้คงอยู่ ดอย ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ว่า ตั้งใจฟังหากไม่ยอมกันช้าไปคุณจะเสียใจที่มอง หากคุณไม่ช้าก็ต้องถวายเป็นผลทดลองตั้งสมาธิเป็นน้องก็คุณทอง ได้
สำหรับ นางรำนะครับนางรำของวงเราเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงเป็นนางรำของวงเราหมดนะครับโอ้ได้หมดนะครับ รอบนี้เป็นรอบสองของวงตลาดนะครับ
แต่ว่าคนมานั่งวงการเป็นคนที่ทางงานเดี๋ยวแต่กำลังโอ้โหซื้อ
กติกาผู้หญิงต้องรำกับผู้ชายเท่านั้นนะครับ
ที่ทองยอม
กติกา
ความจบความยอม
เออ ห้ามให้ผู้หญิงรำกับผู้หญิงนะครับ
ยอมกันนั้น
กติกา
พอถึงแล้วคือกับพี่จะมาได้ที่บอกบอกไว้การทำแล้วยา ก็รอรักรอตาก็เหมือนว่าที่มาทำมากันเที่ยวหากงามงอนยกเรียงไว้นอนนอนเดียวรักเดียวใจเดียวเดียวก็บอกใจ
น้อย
วันนี้เรื่องงานแต่มองทุกวันเลยเที่ยว เดียวแต่มองมองหา ว่า ตาโอ้ ตาพี่มัน วัน มา วันนั้นที่เดียว แล้วแทนที่ได้ ถ้า นึกกับพี่วันนั้น ของวัน วันของยา ก็รอรักรอ ลาก็เหมือนว่าพี่มาทำมากันเที่ยวหากงามงอนยงไว้มองคนเดียวรักเดียวใจเดียวแต่ก็มองใจเดียว เลยไม่เคย
โอ้คุณพ่อเจียมครับ คุณพ่อจ่อยอานนท์ดำรงขา คุณ คุณพ่อสุรินทร์สารไม่มาวันนี้
เอาเลยกัน
ครับขอบคุณความรักการบริการของเราครับ สำห บอกไปแล้วหนึ่งรอบครับเหลือหนึ่งรอบครับ